สวัสดีครับแอดทวีศรีมูล คลิปนี้แอดได้นำปัญหาอย่างหนึ่งนะครับ ที่เกิดขึ้นกับ การเผาถ่านโดยเตาเผาถ่านไร้ควันนะครับ แล้วก็จะเกิดบ่อยนะครับ บ่ว่ามือใหม่มือเก่ามืออาชีพนะครับ ปัญหานี้ต้องเกิดนะครับ และก็ แอดมีวิธีแก้ไขดังนี้นะครับ ก็คือ การเผาถ่านแต่ละครั้งนะครับ หลังจากที่ว่าเฮาเผาไปแล้วไหม้คายแก๊สนะครับ พอไหม้คายแก๊สนะครับ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง หรือว่าสองชั่วโมงจังซี่นะครับเฮาก็ พอแก๊สมันใกล้สิเบิดจังซี่นะครับเฮาก็ก็ไล่ไล่แก๊สนะครับ เฮาก็ไล่แก๊สพอไล่แก๊สเสร็จนะครับ เฮาก็ คิดว่าไม้ในเตาของเฮาไหม้เบิดนะครับ นะครับ พอไม้ในเตาของเฮา คิดว่าไม้ในเตาไหม้เบิดเฮาก็ปิดเตานะครับ แต่เป็นการที่ว่า ไว้ใจบ่ได้นะครับ ก็คือต้องตรวจเช็คอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้แอดเฮ็ดประจำนะครับ แล้วก็เฮ็ดได้ผลนะครับ ก็คือนะครับ การที่ว่าเฮาเผาไปแล้วนะครับแล้วก็เฮาไล่แก๊สเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเฮาก็มาตรวจเช็คอีกเที่ยนึงนะครับ ก็คือโดยการที่ว่า เฮานำ นะครับ เฮานำไอ้ผ้านะครับมา มาปิดนี่นะครับ เพราะว่า มันร้อนนะครับ เดี๋ยวเกิดการผุพองขึ้นแล้วก็เฮาก็ใส่ถุงไม้ถุงมือนะครับ เฮามาโยกเบิ่งนะครับ ถ้าเฮาโยกรู้สึกว่าถังเบาวิวก็แสดงว่าผ่านนะครับ แต่ถ้าเฮาโยกเบิ่งรู้สึกว่าเอ๊ะ มันหนักๆนะครับ ก็แสดงว่าไม้ในเตาเฮายังหลายนะครับยังเหลือ นะครับ จากประสบการณ์นี่แอดเคย เคยโยกเบิ่งแล้วมันรู้สึกว่าหนักๆแล้วแอด เผาต่อนะครับ ไล่แก๊สต่อ เชื่อบ่ครับบางครั้งเป็นชั่วโมงนะครับ ไล่แก๊สได้อีกนะครับ แล้วก็เผาต่อนะครับเป็นชั่วโมงนะครับ ก็ไหม้ก็ถึงจะเบิดครับ นะครับ แล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่หรือว่ามือเก่าก็คือกันนะครับ บางที่มันก็เกิดนะครับ บางที่เป็นไม้สดนะครับ พอเขาเผาไปแล้วนะครับ เผาเป็นชั่วโมงนะครับสองชั่วโมงเราไหม้ก็คายแก๊สพอไหม้คายแก๊สเฮาก็ เผาไปต่อนะครับพอ ต่อเสร็จ พอเฮาไล่แก๊สนะครับ แก๊สมันเกิด หมดลงหรือว่าวูบดับไปจังซี่นะครับ เฮาก็ สงสัยเฮาเฮาเฮาก็คิดว่าไหม้ในเตามันไหม้เบิดคือกันนะครับ แต่ที่นี่เฮามาตรวจเช็คได้อีกเลยนะครับ ว่าเฮา ว่าบ่มั่นใจเฮาก็มาเช็คในช่วงนั้นเลยนะครับ นะครับ เช็คเลย ถ้าโยกบ่ไปเฮาก็ต้องเผาต่อแล้วก็ไล่แก๊สใหม่นะครับ เป็นขั้นตอนที่ว่าใช้ได้ผลนะครับแล้วก็เอ็ดเฮ็ดประจำนะครับ ก็เลยมาบอกกันนะครับ นะครับ แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือ นะครับที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนะครับ กับแอดนะครับ ก็คือ แอดเผาไม้สดมื้อวานนี่นะครับ แล้วที่นี่มันดับวูบดับวูบไปนะครับ แอดก็ไล่แก๊สนะครับ ไล่แก๊ส แล้วก็ดับ นะครับ พอแก๊สมาแอดก็ไล่นะครับ ไล่แก๊สไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วที่นี่ไล่เป็นชั่วโมงนะครับพอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเสร็จ แก๊สก็เบิดลงนะครับพอเบิดลงเสร็จ แอดจะปิดเตาแอดก็เลยมาเฮ็ดอีกนะครับ มาเฮ็ดขั้นตอนที่ว่าที่ว่าแอดเช็คประจำแอดมาลองโยกเบิง โยกเบิงที่ได้ได้ครับหนักอึ่งเลยนะครับ โยกบ่ไปนะครับ แน่นตึกเลย แอดก็เลยมาได้เผาไม้นะครับ เผาไม้ สิได้ได้โอ้ยนะครับ แก๊ส มาอีกเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ มาไล่ไม้อีกนะครับ อันนี้ก็คือเหตุการณ์นะครับ วิธีการตรวจเช็คนี่เป็นวิธีการที่ดีนะครับ เฮาเช็คได้นะครับ ถ้าเฮาบ่มั่นใจทางทางมือเก่ามือใหม่สามารถเฮ็ดได้นะครับ เพราะว่า แอดได้บอกแล้วนะครับ ถ้าเฮาบ่มั่นใจว่าไหม้ในเตาของเฮาไหม้เบิดบ่นะครับ ให้เฮามาโยกเบิ่งนะครับ ถ้าโยกเบิ่งเบาวิวๆก็แสดงว่า สำเร็จแล้วนะครับเฮาก็ปิดเตาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ายังหนักอึ้งนี่ก็ รับรองนะครับ เผาต่อไปเลยนะครับ เฮาเราเฮาก็จะได้รู้นะครับ วิธีการง่าย ๆนะครับแล้วก็เช็คง่ายด้วยนะครับ ลองนำไปปฏิบัตินะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ลองนำไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ แอดเฮ็ดประจำแล้วก็ได้ผลดีนะครับ เป็นการตรวจเช็ค บางคนนี่บ่รู้นะครับ คิดว่าไหม้เบิดบ่เบิดบ่ได้มาเช็คเบิ่งแบบนี้ก็ปล่อยเลยพอเปิดเตามาให้ไหนเอเลหนัก ถ่านนะครับ เหลือหลายคือเก่านะครับ แล้วก็ เสียเวลาเวลาเฮาได้มาเผาใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ